เขาบอกว่าแค่มีก้อนเดียวก็สามารถล้างเมคอัพได้ เอาอีกละ challenge หาทำอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาจากทำงานนะคะ ก็จะเห็นว่าโห
หน้านี่แบบเต็มมาก แน่นมาก
จะมาทำ challenge อีกแล้วสบู่ล้างหน้าของลาชูเล่อะสามารถใช้แทน cleanser ได้ในวันที่แบบรีบๆเขาบอกว่ามันสะอาดขนาดนั้นเลยนะ ถึงขนาดว่าวันที่รีบมากๆ
เหนื่อยมากๆ คือร่างพัง
จะรีบไปนอนเลย
สามารถเอาน้องสบู่มาล้างหน้าได้เลย โดยไม่ต้องลบเครื่องสำอางก่อนจ้า
เฮ้ย จริงดิ
ถ้าไม่สะอาดจริงก็จะมีความอุดตันเกิดขึ้นได้
มาเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเตยจะแบ่งครึ่งหน้าให้ทุกคนเห็นความแตกต่างนะ เริ่มแรกก็เอาสบู่มาตีฟองไปเลยจ้า ก็จะล้างแค่ครึ่งหน้าให้เห็นแบบนี้นะ อันนี้คือ real มากทุกคนดูขนตาปลอมยังติดอยู่เลยจ้าน้อง ที่เตยกังวลสุดก็คือลิปแล้วก็อายเมคอัพพอลิปที่วันนี้เตยใช้มันเป็นเนื้อ matte แบบติดแน่นมาก เออแต่ถูๆไปสีมันก็เริ่มออกมาเห็นจากฟองนะคะ ด้วยความที่วันนี้เตยแต่งหน้าหนาจริงๆอ่ะก็จะใช้เวลาถูเยอะกว่าปกตินิดนึงนะ เห็นถูอย่างเมามันขนาดนี้แต่ดูสังเกตดีๆ เตยจะไม่ขยี้ไปเรื่อยๆนะ คือใช้วิธีการล้างหน้าตามแนวขน อันนี้เตยเคยทำคลิปสอนไว้ด้วย เอาละจ้าสมควรแก่เวลาล้างน้ำได้เลย เฮ้ยสะอาด ดูนี่ขนาดโดนน้ำนะลิปข้างหนึ่งยังไม่หลุดเลยอะลิปติดแน่นมาก ส่วนอายเมคอัพอะไรต่างๆ ก็หลุดออกหมดเลย พูดจริงไม่จ้อจี้นะจ๊ะ ดูสำลียังขาวอยู่เลย มีที่ล้างออกไม่หมดก็คืออายเมคอัพบริเวณนี้เป็นช่วงที่เตยหลับตาปี๋นะ มันก็จะเข้าไปล้างไม่ถึงไง ต่อมาอีกข้างเตยก็จะใช้ cleanser ตามปกติเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะต้องใช้สำลีกันไปกี่แผ่น เมื่อกี้แผ่นแรกผ่านไปแล้วนะ ไปจ้าแผ่นที่สองก็ยังดำอยู่เลยอะแผ่นที่สามจ้า ไงคะวันหนึ่งแต่งหน้าหนักจริงๆ โอ้โห ต่อที่แผ่นที่สี่ไปเลย นี่ครึ่งหน้านะจ๊ะใช้สำลีไปแล้วสี่แผ่นอ่ะไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าเรื่องของการใช้สบู่ล้างหน้าของลาชูเล่
โอเคเรามาสรุปกันนะคะ ในด้านของฟังก์ชันก็คือสามารถใช้แทน cleanser ได้จริง ข้อนี้ให้ผ่านนะคะ แต่ว่าถ้าจะทำความสะอาดครบสูตร ก็คือต้องใช้ cleansing สบู่แล้วก็โทนเนอร์นะคะ ในระยะยาว เป็นย้ำว่าการทำแบบวันนี้ที่เตยทำคือเฉพาะวันที่รีบๆเหนื่อยๆจริงๆนะ หรือว่าเป็นช่วงที่แต่งหน้าเบาๆนะคะ อันนี้เอาอยู่ค่ะ
Okay.
ในด้านผลลัพธ์สบู่ตัวนี้ก็จะช่วยลดรอยกระจุดด่างดำทำให้คนที่เพิ่งหายจากการเป็นสิวหมาดๆเลยรอยจะจางลงไวมากค่ะ ล้างแล้วผิวนุ่มนะหน้าจะไม่ตึงไม่ดังเอียดเหมือนสบู่ทั่วไป เรื่องการคง พี เอช บนใบหน้าให้ยังเด้งนุ่มอยู่เตยให้เต็ม สิบ คะแนนเลยค่ะทำได้ดีมากปรบมือ ทีนี้พอหน้าสะอาดแล้วก็เหมือนเป็นการเปิดรับครีมบำรุงต่อด้วย ก็จะยิ่งทำให้การดูแลผิวทำได้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับสบู่ Nano Whitening Soap จี พี โฟร์ จี ก้อนนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าอยากซื้อราคาถูกเตยแอบบอกเทคนิคให้ค่ะ ก็คือให้ไปซื้อผ่านตัวแทนก็จะได้ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรือว่าจะสมัครสมาชิกเองก็ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ ใครที่สนใจอยากลองใช้ก็ติดต่อผ่านคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามช่องทางในท้ายคลิปเดี๋ยวเตยจะแปะไว้ให้เหมือนเดิม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ